ลหลานมาลี้ยหลานมาลี้ยลูกหลานนหลานนหลานลมียามียามาลูกเอ็นดูเป wow> ็นดูไปหมดเลยอมียากี่ขมล่ะแปะจะแปะนะอันนี้พี่ เรียงลำดับคุณพัตเต้ครอครัวนะครับพตเตอเด็กๆเด็กๆอ่ัมียามามอคัมีภาายมาจาาม่มนี่รวมแก้งเด็กายาดละายาหมายเขหเล็กนึงขายาดรนดับหนึ่งมองกล้องไหนครับทุกคน